ครับมากลับมาช่วงที่ 3 ของรายการบอกเล่า 90 นะครับกับสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับเรายังอยู่กับท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีนะครับว่าที่ผู้สมัครกทมตอนนี้เรากำลังพูดคุยถึงมองอนาคตกทม
ครับ
เชิญท่านต่อครับว่าตะกี้เราคุยไปแล้วไม่ว่าเรื่องของการจราจรเรื่องปัญหาการแก้ปัญหาน้ำท่วมท่านมีนโยบายมองอนาคตกทมยังไงต่อเชิญครับท่านครับ
อีกจุดหนึ่งที่สำคัญครับโดยปกติเนี่ยกทมของเราเนี่ยเป็นแหล่งให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว
ครับ ครับ
เป็นแหล่งรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยมากถึง 70% ในประเทศไทย
ครับ ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นผมจึงมีนโยบายที่จะปรับปรุง
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ใช่ครับส่งเสริมด้วยการท่องเที่ยวโดยการพัฒนากทมเนี่ยให้สวยขึ้นโดยทำแหล่งน้ำทั้งหมด 1,600 คลองโดยประมาณเนี่ยครับให้สวยให้ใสทั้งสองฝั่งนะครับโดยจ้างบริษัทเกาหลีซึ่งเขาได้ทำคลองของเกาหลีให้น้ำใสและสองฝั่งคลองเนี่ยสวยมาแล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งต่างชาติก็ไปเที่ยวคนเกาหลีเองก็เที่ยวเราจะทำแบบนั้นจ้างเขามาทำเลยครับโดยกทมไม่ต้องลงทุนรัฐบาลไม่ต้องลงทุนเราใช้กลุ่มบริษัทที่รับสัมปทานเนี่ยครับให้เขารับสัมปทานไปครับแล้วเสร็จแล้วเมื่อสวยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีเรือกอและมา
อืม
วิ่งรับพายรับผู้โดยสารทั้งคนไทยและต่างประเทศได้สองฝั่งนี้จะปลูกดอกไม้สวย
ครับ
แล้วก็จะมีร้านอาหารสี่ภาคให้นักท่องเที่ยวนะแวะขึ้นไปแต่งตัวเป็นตามภาคเลยนะครับ
ครับ
มีดนตรีทั้งสี่ภาคเลยครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาชื่นชมวัฒนธรรมไทยของเราครับทั้งเรือกอและที่สวยงามนะครับเรือเป็นสีรุ้งเป็นอย่างนี้ครับผม
ก็ดีเนาะ
ท่านครับผมฟังแล้วผมขอคลองเดียวเลยฮะคลองแสนแสบ
อืม คลองแสนแสบก่อน <laughs> เออ
ตั้งแต่เล็กจนโตมาจนนี้จน 50 กว่าแล้ว
เราดูหนังเรื่องขวัญเรียมมานานก็นึกถึงคลองคนนี้เขาเรียกว่าคลองแสนแสบอะเนาะ
ในมุมมองของเรียนท่านว่าที่ก็โทษว่าที่ผู้สมัครกทมเนี่ยฮะถ้าคลองแสนแสบท่านมีนโยบายยังไงเอาตรงนี้ชัดเจนก่อนเลย
คลองแสนแสบนี่จะเป็นอย่างนี้ครับคลองแสนแสบเนี่ยดีมากครับเพราะตัวคลองแสนแสบเนี่ยเราก็จะอย่างที่ว่าเกาหลีเนี่ยครับเขาทำคลองของเขามาแล้ว
ครับ เขาเคยมาทำรีเสิร์ชดูอย่างฮะว่าสามารถทำได้
ไม่ได้ทำ research เลยแต่ pattern มันเป็นแบบเดียวกันวิธีการแบบเดียวกันครับ
คือ
ที่เกาหลีก็คือวิธีการเนี่ยเขาจะมีการขจัดน้ำเสียออกไปทั้งหมดก่อนโดยไล่น้ำออกไปแล้วก็
น้ำดีไล่น้ำเสีย
ใช่ครับแล้วก็ลอกคลองแต่ว่าใต้คลองเนี่ยครับเขาทำเป็นแบบธรรมชาติเป็นแบบขั้นบันไดเหมือนกับน้ำตกที่มันตกลงมาซึ่งเป็นการบำบัดไปในตัวและสองฝั่งเขาเนี่ยเขาจะปลูกไอ้ต้นไม้ที่เหมือนกับที่สองฝั่งของน้ำตกบริเวณน้ำตกครับเนี่ยครับนี่คือวิธีการของเกาหลีนอกจากนั้นแล้วมันจะมีอื่นๆอย่างเช่นสารธรรมชาติเป็นแร่ธาตุธรรมชาติบำบัดหรือจะใช้ในส่วนของเหมือนกับ EM นะครับเป็นชีวภาพหรือจะใช้ในส่วนของอีกอันหนึ่งก็คือโอโซนบำบัดเนี่ยในเทคโนโลยีที่มีอยู่ครับผม
อืม
อืม
คือจริงๆเนี่ยพอฟังจากท่าน พลอากาศตรีทูตปรีชาเนี่ย
ครับผม
ผมมองนิดนึงก็อย่างที่บอกว่ามันมีอยู่ประเด็นที่เรื่องของหน้าบ้านหน้ามองในคลองเนี่ย
ครับผม
เราไม่ต้องไปไกลท่านเห็นไหมตรงหลังดอนเมือง
ครับครับครับ
ก็จะมีโครงการของกทมเหมือนกันถูกไหมในเรื่องของการที่
ใช่ครับใช่ครับ
บริเวณคลองตรงนั้นผมจำชื่อไม่ได้ชื่อคลองอะไรถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
เส้นนั้นเป็นเส้นยาวแล้วก็จะมีการไล่ผู้อยู่
ครับผมครับ
ออกหมดถูกไหมตอนนี้กำลังทำเป็นคอนโดทำบ้านปรับปรุงทุกอย่างหมดตรงส่วนพวกนี้สิ่งเหล่านี้ผมเรียนนิดนึงว่าถ้าท่านมีโอกาสเข้าไปรับใช้ประชาชน
ครับผมครับ ครับผม ครับผมครับ
ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยผมคิดว่าจากความคิดของท่านตรงนี้มันสามารถที่จะสานต่อตรงนั้นได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ถูกไหมเป็นตัวอย่างเลยนำร่องเลย
ถูกครับถูกครับ
นะฮะผมฝากตรงนี้นิดนึง
ให้ความฝันสักวันว่าอยากจะโดดคลองแม่น้ำแสนแสบ
ถูกครับได้ครับ
นะฮะเพราะ
<laughs> เข้าใจครับ
เออ
ว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราทำไม่ค่อยได้คือเรื่องของพฤติกรรมของคนไทยเราชอบทิ้ง
ทิ้งของ
ใช่ครับใช่ครับ
สิ่งสกปรกลงคลอง
เพราะตอนนี้โดดไปเลย
เราจะเห็นว่าที่ผ่านมาน้ำท่วมกทมเนี่ยทางเทศกิจก็บอกโอ้ขยะเยอะมากมีทิ้งตรงทิ้งเตียงคืออันนี้ต้องย้อนกลับไปว่าในพฤติกรรมของกทมการทำงานผมก็ไม่รู้นะว่าขยะคุณเก็บยังไงอะ
เชื้อโรคตามมาเลย
ครับผมครับครับ
ถูกไหมขยะใหญ่คุณไม่เก็บคุณเก็บขยะเล็ก
ครับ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 
ถูกไหมแล้วจะไปทิ้งที่ไหนเอาง่ายๆแค่ทุกวันนี้เราเดินในท้องถนนถังขยะไม่ค่อยเจอด้วยซ้ำไปท่านว่าจริงไหม
ครับถูกครับถูกครับถูกครับ
ถูกไหมเอาถุงไปวางอะไรแทนที่จะเอาถังขยะมาปุ๊บพื้นมันเหม็นอีกนะ
ถูกครับ ใช่ครับใช่ครับ ถูกครับถูกครับ
อันนี้ผมว่ามันต้องแก้ไขก่อนเลย
ถูกครับถูกครับ
แต่ว่ากลายว่าหน้าบ้านน่ามองแต่จริงๆเอาจริงไม่น่ามองอ่ะ
ครับผมครับ
คุณไปตั้งเอาล็อกเอาเหล็กอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆเลยผู้ว่าแล้วท่านไทยที่จะลงเนี่ยผมว่าเอาความจริงของชีวิตเนี่ยมาคุยก่อนว่าไอ้ที่คุณไปตั้งท่อเนี่ยแล้วถุงพลาสติกไปวางแล้วไปวางว่าเขตนี้เป็นผู้รับผิดชอบขอโทษนะ
ครับผม ครับ ครับผม
เขียนนะมันเขียนใช่แต่ว่าแนวทางปฏิบัติมันไม่ได้อย่างที่เขียน
ถูกครับถูกครับ
ฝากท่านด้วยนะครับท่าน
ได้ครับ
มีอะไรเสริมต่อเชิญครับ
ตัวเนี่ยตัวคลองทั้งหมดที่ว่านั่นเนี่ย
ครับ
มันจะต้องบำบัดตั้งแต่น้ำที่จะมาลงเพราะว่าที่น้ำเนี่ยน้ำเสียทั้งหมดนะส่วนใหญ่นะ70%มาจากน้ำตามบ้านตามอาคารเรือน
ตามท่อเลยนะ
เนี่ยเราจะต้องบำบัดเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการบำบัดผมเนี่ยบำบัดแล้วอันนี้มีประโยชน์เนี่ยครับ
อืม
ครับ
ตัวน้ำเนี่ยเราสามารถเอามาเป็นปุ๋ยเอามาทำแก๊สได้แล้วก็ไอตัวเศษขยะเนี่ยเอามาใช้การได้รีไซเคิลได้หมดครับ
ครับ
มันจะมีประโยชน์ครับนี่คือวิธีการที่
ครับ พูดงานฟองน้ำอ่ะ
สร้างรายถูกครับ
ใช่ที่จริงจริงที่จริงในสมัยผู้ว่าพิจิตรก็มีทำพวกนี้แต่ว่าก็จะคิดตังค์แต่
จะสร้างรายได้ขึ้นมาอีกครับ ใช่
<laughs> นี่แหละคือข้อปัญหาใหญ่
ผม
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่างบประมาณเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะทำแต่อันเนี้ยเราวิธีการเนี่ยเราให้สัมปทานเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสัมปทานตัวบริษัทที่มีสัมปทานเนี่ยตัวเงินเขาเพียงพอที่จะดำเนินการ
ครับ อืม
อันเนี้ยแหละครับ เสร็จแล้วในคลองแสนแสบนะครับพูดถึงคลองแสนแสบเราก็พูดเผื่อไปเลยว่าใต้คลองแสนแสบพอเราลอกเรียบร้อยแล้วดินโคลนใต้คลองแสนแสบเนี่ยเอามาทำเป็นปุ๋ยได้
อืม
นะครับ
ปุ๋ยอย่างดีเลยฮะเพราะมันหมักหมมมานานครับ
เป็นปุ๋ยอย่างดีครับ เสร็จแล้วเนี่ยใต้คลองนั้นเราจะทำเป็นตัวผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นจุดๆไป
อืม
นี่ครับ
เป็นความคิดที่ใช้ได้
เป็นตัวผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็มาให้กทมเนี่ยใช้เพราะฉะนั้นกทมเนี่ยจะลดค่าใช้จ่ายลงไป นะครับโดยส่วนหนึ่งในระยะแรกเนี่ยกทมต้องใช้เงินค่าไฟฟ้าที่เคยจ่ายให้เนี่ยมาจ่ายให้บริษัทอันนี้ส่วนหนึ่ง
ครับ ที่จริงขอโทษ
ครับผมครับ
ผมกำลังมองว่าพอท่านพูดตรงนี้จริงๆเนี่ยมันก็สร้างรายได้ให้กับกทมนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช้เรื่องของไอ้การสร้าง water treatment หรือในเรื่องของการใช้น้ำในคลองมาสร้างกำลังกระแสไฟฟ้า
ถูกครับ
คิดหาเงินด้วยไม่ใช่ใช้ตังค์อย่างเดียวอันนี้
ขายเนี่ย ถูกไหม
ถูกครับ
เรามีพื้นที่เยอะที่สามารถ
คิดดีครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำได้โดยเฉพาะช่องนนทรี
ครับผมครับครับเนี่ยมันสามารถทำได้ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนะซึ่งทางเหนือที่เขาทำกับพวกที่เขาไม่มีไฟใช้เนี่ยครับเขาก็ใช้
นะที่ผมมองอยู่เชิญครับ แบบนี้กัน
น้ำตกลำธารน้ำตกที่ไหลเนี่ยมาปั่น
พลังงานน้ำ
ครับ
ไฟใช่ครับใช่ครับ
ก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวขออนุญาตเสริมเรื่องพอได้คุยเรื่องนี้แล้ว
เชิญต่อครับ
ครับผม
เป็นเรื่องครับข้องใจพอสมควรเนี่ย
ครับ
ยังไงก็ฝากท่านไว้นะกรณีน้ำเสียคลองแสนแสบเหมือนที่ผมบอกในชีวิตตอนเป็นเด็กผมได้โดดน้ำ
ครับ อืม
ตักน้ำคลองแสนแสบมาดื่มไหม
ครับผมครับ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 
ปัจจุบันนี้เดินเดินเฉียดผ่านยังเหม็นน่ะโอ้โห
ใช่
ครับ มาพูดถึงเรื่องของการบำบัดน้ำนะครับเพื่อให้เป็นน้ำเนี่ยมันใสเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครเนี่ยตรงนี้ต้องเรียนสอบถามว่าท่านมีนโยบายทำตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับรักยายเนี่ยเราจะใช้บริษัทที่รับสัมปทานไปจ้างทีมเกาหลีซึ่งเขาทำเกาหลีเนี่ยได้น้ำใสแล้วเนี่ยมาทำให้กับคลองต่างๆของกรุงเทพเนี่ย
ครับ
1,600 กว่าคลองเนี่ยครับโดยประมาณเนี่ยครับ
ครับ
ให้ใสแบบนั้นครับนอกจากนั้นแล้วในคลองแสนแสบหรือคลองใหญ่ๆต่างๆที่มีน้ำกระแสโฟลซึ่งแม้แต่ไม่มากแต่ข้างใต้เนี่ยครับเราสามารถติดตั้งอุปกรณ์ที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้แหละครับไฟฟ้าที่ผลิตได้เนี่ยแล้วมาเก็บในแบตเตอรี่และตัวนี้ครับช่วยลดค่าใช้จ่ายมาจ่ายให้กับค่าไฟกทมในเขตต่างๆทั้ง50เขตในโรงเรียนกทมก็ตามในโรงพยาบาลกทมก็ตาม
อืม ครับ
อย่างนี้ครับจะลดค่าใช้จ่ายให้กทมอย่างมากมายครับ
อืม
ครับอื
มากมาย
ม
แล้วก็ตัวนี้มันเป็น Green Energy ด้วย
ครับ
ช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วมันยังเป็นพลังงานสะอาดอีกด้วยนะครับ
อืม
ครับ
เสร็จแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพูดถึงความสวยงามเนี่ยลองนึกภาพนะครับว่าเรือกอและสีลุงวิ่งกันขวักไขว่สองฝั่งเนี่ยมีดอกไม้สวยเนี่ยมันน่าชื่นชมขนาดไหน
ครับ
ต่างประเทศ
ขอให้น้ำใสก่อนนะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
<laughs> น้ำต้องใส ดอกไม้สวย
ใสใสเนี่ยใสได้แน่นอนเพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยทำมาเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ตรงนั้นคือเป็นโมเดลที่สามารถทำได้แล้วเราให้เขามาทำ
อืม
ก็ทำแบบที่เขาทำของเขาใสเขาก็จะมาทำของเราใส
ครับ
ครับ
เป็นแบบนี้ครับ
อืม
จุดนี้ครับจะเป็นการพลิกโฉมกรุงเทพเพราะแม้ว่าคนต่างจังหวัดที่รู้ก็อยากจะมาดูมาชื่นชมแต่เขาไม่ได้มากรุงเทพไม่ได้มากทมนานหลายปีเลยเขาจะเห็นเลยมันตื่นตาตื่นใจเพราะกรุงเทพเนี่ยพลิกโฉมไปแล้วครับ
ครับอืม
อืม เยี่ยม
เรื่องขยะอีกเหมือนกันครับเรื่องขยะ
ฮะ ครับ
ต่างประเทศเนี่ยครับเขาจะมีถังขยะเนี่ยเป็นจุดจุดจุดอย่างเพียงพอครับเรียกว่าเรามีขยะที่ถืออยู่เนี่ยหันซ้ายหันขวาเราจะเห็นถังขยะทันทีเราก็ไปทิ้งได้
อืม
อืม
นั่นคือเพราะฉะนั้นถังขยะต้องเพียงพอแต่ บ้านเราเนี่ยแบบไม่ค่อยแบบอยากมีถังขยะเพราะเห็นว่ามันเป็นถังขยะดูไม่เพราะฉะนั้นกทมเนี่ยต้องทำถังขยะให้สวยและดูดีครับ
อืม
เนี่ยครับมันก็จะไปตั้งอยู่ตามที่ไม่ละเกะละกะแล้วก็ดูแล้วรู้สึกไม่ขัดหูขัดตา
ครับ
แล้วก็เอาขยะไปทิ้งเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการเนี่ยเราจะมีสัมปทานเล็กๆย่อยๆซึ่งจริงๆกทมเนี่ยได้ทำอยู่แล้วนะครับในแต่ละเขตแต่เราจะเข้มงวดในการให้สัมปทาน
ของแต่ละเขตไปเลย
ขึ้นของแต่ละเขตเนี่ย
ครับ
แล้วให้เขาเนี่ยมีทีมม้าเร็วเขาใช้รถเล็กไม่ต้องใช้รถใหญ่ตะเวนเนี่ยตรวจไปเรื่อยแล้วเราจะมี
อืม
หน่วยตรวจตาที่ดูเลยว่าตรงไหนมีขยะเขาก็จะต้องรีบมาเก็บ
มันตกค้างค่ำค้างคืนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่ตกค้างอยู่ทั้งหลายเนี่ยครับต้องคอยตรวจคอยมาเก็บอยู่ตลอดเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
เนี่ยครับที่เราจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะรู้สึกดูดีไปทั้งหมดทั้งกทมเป็นอย่าง
อืม
อืม
นี้ครับ
ครับแล้วมีโครงการไหนต่อที่จะช่วย มองให้อนาคตกทมน่ามองอีกครับ
ตัวสายไฟที่ระโยงยางที่กทมมีแผนอยู่แล้วทำอยู่แล้วเอาลงดินเนี่ยซึ่งยังไม่สำเร็จเนี่ยเราจะทำตรงนี้ครับให้สำเร็จโดยเร็วด้วยเทคโนโลยีที่มันมีแล้วในการเจาะในการขุดใต้ดินหรือว่าที่ติดขัดอยู่ปัญหาสำคัญก็คือการประสานงานต่างๆระหว่างบริษัทผู้รับเหมากับทางกทมก็ตามมีความติดขัดในด้านธุรการในด้านการเงินก็ตามเนี่ยเรามีตัวบริษัทที่มีการเงินคล่องสามารถไปเทคตรงนี้มาได้หมดเลยนะครับไปรวมการมาหมดเลยแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่โดยไม่กระทบผลประโยชน์ของต่างๆที่เขามีอยู่
อืม
เราจะให้สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยที่เขารับงานไปแล้วอะไรเนี่ยเราจะคอมพหมายก็คือเราจะเกื้อกูลเขาไม่ได้ไปกระทบในผลประโยชน์ของเขาทำให้แต่ว่าเราต้องการเน้นว่ากทมต้องสวยงาม
อืม
ครับ
โดยอันนี้เราสามารถทำเป็นสัมปทานได้อย่างที่บอกว่ากทมก็จะไม่ต้องใช้เงินใช้ระบบสัมปทานนี้ให้เข้าไป
แต่เรื่องนี้เป็นของการไฟฟ้านะ
โอ้
<coughs> เป็นของการไฟฟ้า
มัน มันไม่กันไว้แต่
นครหลวงเดือหรือ
การโลดผมเห็นมันทุก
มันต้องประสาน
ไฟฟ้าโ
อย่างเลย
กันเนี่ย
ทรศัพท์การไฟฟ้า
โอ้
ใช่ไหม
องค์การโทรศัพท์นะที
ต้องประสานกั่น
เป็นเสาใช่ครับเราต้องประสานส่วนเหล่านั้น
บางที่นะไปเจอ
เพราะว่าจริงๆจริงๆไม่จริงๆเพราะว่าก็อย่างที่ทราบอยู่ว่าบทบาทของผู้ว่ากทมเนี่ยมันมีไม่กี่หน้าที่ถูกไหม
เป็นร้อยสายอ่ะ
ครับผมครับ
เพราะที่ทุกอย่างหมดเนี่ยพูดง่ายว่าแต่ผมเห็นด้วยกับที่ท่านนำเสนอทั้งหมดเพราะว่า
เอาแต่
ผู้ว่ากทมต้องเป็นผู้นักประสาน
ใช่ครับใช่
ก็เป็นในพื้นที่ดูทำไม
ถูกไหม เพราะว่า
ใช่
พื้นที่อ่ะ
มันเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน
ใช่ครับใช่
ใช่
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาผมพูดไหนพอพูดการศึกษาขอ
ถูกครับถูกครับ
อ่า
ถามท่านนิดนึงเรื่องการศึกษาคุยยังไงฮะเชิญครับ
โอ้ การศึกษาเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเยาวชนนักเรียน
ครับ ครับ
นักศึกษาทั้งหมดของกทมนี่คืออนาคตของประเทศชาติซึ่งเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่มาทำงานในทุกส่วนมาปกครองประเทศเป็นนักการเมืองเป็นนักธุรกิจเขาเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้เขามีศักยภาพสูงสุดเนี่ยเขาเนี่ยจะทำให้กรุงเทพและทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวหน้าเจริญรุดหน้าเทียบเท่า
ครับ
อนารยประเทศอื่นๆทั้งหมด
คือปัจจุบันเนี่ยเรียนหนึ่งต้องว่าในกทมเนี่ย
ครับ
การศึกษาขั้นพื้นฐานถูกไหม
ครับผมครับ
มันมีทั้งหมดกี่พัน
400กว่าโรงเรียนครับ
400โรงเรียนถูกไหมที่กทมกำกับดูแลเนี่ย
400 กว่าโรงเรียนครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าท่านมีโอกาสเข้าไปเนี่ยในส่วนหนึ่งจะเข้าไปพัฒนาในเรื่องของประสิทธิภาพการเรียนการสอนอย่างไรปัจจุบันนี้มันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เริ่มมีการเรียนการสอนในเชิงออนไลน์มากขึ้น
ถูกครับถูกครับ
หนึ่งนะสองการเรียนเองก็อยากต้องให้ความสำคัญในเรื่องของภาษาอังกฤษด้วย
ถูกครับ
ผมก็เลยเรียนว่าถ้าท่านได้รับความไว้วางใจของคนกทมบอกของท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเนี่ยความคิดที่ดีเนี่ยท่านจะทำยังไงเชิญครับ
ครับผม เรื่องภาษาผมเรื่องภาษาก่อนเรื่องภาษานี่เป็นสำคัญมากเพราะการติดต่อสื่อสารเนี่ย
ครับ เป็นเรื่องสำคัญ
เป็นเรื่องสำคัญแล้วเรามีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมีนักธุรกิจมาจากหลายชาติหลายภาษาเนี่ยเพราะฉะนั้นบุคลากรเราต้องพร้อมในด้านภาษาซึ่งที่ผ่านมาตอนที่เราเปิด
ครับ ครับ
LC ประเทศไทยก็หนักใจว่าเราเนี่ยภาษาเนี่ยเราไม่ได้เตรียมพร้อมให้พร้อมรับ AEC เขาเลยเนี่ยกทมต้องทำอย่างนี้ครับ
ครับ
โรงเรียนในกทมทั้งหมดเนี่ยครับผมจะจัดให้มีการสอน 5-7 ภาษา ภาษาที่สำคัญนะครับที่เราต้องไปเจรจาธุรกิจกับเขาหรือนักท่องเที่ยวที่มาหนึ่งก็คือภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็จะมีทั้งสองแบบภาษาอังกฤษแบบอังกฤษประเทศอังกฤษกับภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน
ครับ อ่า
ครับภาษาจีน
ครับ
ภาษาเกาหลี
ครับ
ภาษาญี่ปุ่น
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีภาษาอาหรับที่เข้ามาเพราะเงินทุนเขาเยอะ
กลุ่มใหญ่ด้วย
ใช่ครับเนี่ยครับและจำนวนประชากรเขาเยอะแล้วก็จะมีภาษาฝรั่งเศสซึ่งหลายโรงเรียนก็สอนอยู่แล้วแต่ว่าเราจะให้สอนเนี่ยตั้งแต่เด็กไปเลยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีภาษาสเปนเนี่ยครับทั้งหมดรวมแล้วเนี่ย8ภาษาแล้วแต่ว่าเด็กจะชอบอันไหนเลือกอันไหนแต่อย่างต่ำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยโดยธรรมชาติก็ให้ได้สัก5ภาษาเพราะโดยธรรมชาตินะครับผมเล่าให้ฟังว่าลูกของคนเกาหลีก็พูดเกาหลีได้ลูกของคนญี่ปุ่นก็พูดญี่ปุ่นได้โดยครูต่างๆเหล่านี้เราจะใช้เป็นอาสาสมัครมาสอนให้ตั้งแต่เด็กเล็กเด็กเล็กเลยนะครับเพราะเด็กเล็กคือส่วนที่เขาจะรับรู้ด้านภาษาได้เร็วและง่าย3เดือนนะครับเด็กจะพูดเป็นหมดแล้ว
ครับ อืม ครับ
โดยธรรมชาติที่ผ่านมาที่วิจัยมา3เดือนเนี่ยครับโดยครูน่ะทำหน้าที่พูดกับเขาอย่างเดียวพูดกับเด็กเด็กจะพูดเป็นครับเหมือนกับเด็กที่เขาไปเล่นกับเด็กเกาหลีเขาก็จะพูดภาษาเกาหลีเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยแหละครับคือหนึ่งในส่วนที่จะพัฒนาเด็กนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับเราจะใช้อินเดียโมเดลกับประเทศเอสโตเนียในยุโรปเนี่ยครับซึ่งเขาใช้การสอนทางด้านไอทีเมื่อปี 1940 เนี่ยครับ
ครับ
ประเทศอินเดียนายกอินเดียเนี่ยครับกำหนดเลยครับโรงเรียนในอินเดียทั้งหมดเนี่ยต้องสอนเรื่องไอทีเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยให้เข้มข้นที่สุดมากที่สุด
อืม
สิ่งที่ผ่านมาคืออะไรครับตอนนี้ด้านไอทีด้านดิจิตอลด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นระดับต้นๆของโลกอินเดีย
อืม
CEO ของ Google เนี่ยก็เป็นคนอินเดียที่พัฒนาผ่านมานะตอนยุค ระยะยุคเริ่มต้นเนี่ยเกิด hotwell.com ขึ้น อันนี้เป็นคนของอินเดียขายให้อเมริกาไปเนี่ย 6,000 ล้านเห็นไหมครับ
อ๋อครับเนี่ยผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยครับ
เห็นไหมครับ ใช่ครับนี่แหละครับผลพวงที่นายกอินเดียกำหนดเป็นนโยบายให้โรงเรียนในอินเดียสอน เพราะฉะนั้นโรงเรียนในกทมเช่นกันครับจะไล่สอนไปตั้งแต่ป.1 เลยทางด้านดิจิตอลได้ไอทีเน้นเลยครับไม่ว่าจะเป็น AI เด็กระดับต้นระดับประถมก็สอนให้เขารู้ concept รู้ basic รู้ความคิดเบื้องต้นของ
อืม
AI ว่าเป็นยังไง
ครับ
แล้วสอนตามลำดับไปไม่ว่าจะเป็นระบบควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับระบบบล็อกเชนหรือเทคโนโลยีใหม่อื่นๆเนี่ยจะต้องสอนลงไปในเด็กเหล่านี้ให้หมดเพราะที่ประเทศเอสโตเนียเหมือนกันครับเมื่อปี
อืม
1993 เนี่ยครับ
ครับ
นายกเขาเนี่ยเน้นระบบ IT ระบบดิจิตอลคอมพิวเตอร์ของเขาจนกระทั่งมันเกิด Skype ขึ้น แล้ว Skype เนี่ยครับระบบ Skype ที่ใช้ไว้คุยกันเนี่ยครับขายไปเนี่ยฮะ 80,000 ล้านดูสิครับเด็กที่เขาทำออกมาเนี่ยครับเด็กที่ได้รับอานิสงส์จาก
อืม สร้างมูลค่าได้เยอะ
ถูกครับนี่เฉพาะโปรเจกต์ใหญ่นะครับแล้วโปรเจกต์ย่อยๆอีกนะมากมายมหาศาลเท่าไหร่เป็นการทำรายได้เป็นการพัฒนาประเทศเป็นการพัฒนาระบบสังคมให้มันเติบโตขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีทางด้านดิจิตอลไอทีเหล่านี้แล้วเนี่ยเราต้องไม่ลืมในการพัฒนาจิตใจเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยเราต้องไปดูโมเดลที่สำเร็จมาแล้วคือของดร.อาจองค์ชุมสายโรงเรียนของดร.อาจองค์ชุมสาย
ครับ ที่ลพบุรี
ที่ลพบุรีเนี่ยแหละครับ
อืม
อ๋อครับ
เขาสอนทางด้านจิตใจด้วยก็คือมีการฝึกสมาธิสอนสมาธิด้วยและจริงๆการฝึกสมาธิมันเป็นการช่วยในด้านการเรียนด้วยโดยธรรมชาติ
ครับ พูดง่ายๆทั้งมีทั้ง IQ ทั้ง EQ อะแหละ
ถูกต้องครับ
ครับ
อืม
อันนี้ต้องสอนสมบูรณ์และมันมีโมเดลอยู่แล้วเราก็จะ
เป็น
copy โมเดลของดร.อาจองค์นี่ครับมาทำในกทม
ครับ โอเค
และเจ็ดอยู่ลพบุรีอยู่โรงเรียนเนี่ยพูดเรื่องน่าสนใจ
ก็ ชัดเจนดีอ่ะเชิญครับมีอะไรต่อฮะนอกจากนี้เรื่องการศึกษาแล้วมีอะไรฮะที่นโยบายที่ว่าท่านอยากจะทำให้เป็นรูปธรรมพัฒนากรุงเทพ
ครับ อืม
ตัวเยาวชนของเราเนี่ยครับโดยปกติเขาจะมีไอเดียมีความคิดต่างๆของเรานะครับเนื่องจากนโยบายของผมเนี่ยจะทำแบบ ล่างมาสู่บนเป็น bottom up ปกติที่ผ่านมาจะทำ top down เราจะทำ
อืม
bottom up เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ว่ากทมนี่ก็จะต้องกำหนดเลยว่าผู้ว่าเนี่ยจะคุยกับเด็กนักเรียนเนี่ยตัวแทนของเด็กนักเรียนเนี่ย400 กว่าโรงเรียนเนี่ยจัดตัวแทนมาเลยผู้ว่าจะประชุมทุกเดือนเพื่อให้เขาเสนอแนะเพื่อให้เขาเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นให้ผู้ว่าแก้ไข
อืมรับฟังปัญหาจาก
ถูกต้องครับ
โดยตรงจากเด็กโดยตรงเลยใช่ไหม
ไม่ใช่แต่เฉพาะโรงเรียนในของกทมนะครับ
ฮะ
โรงเรียนที่อยู่ในเขตอาณาเนี่ยเราให้สิทธิ์เขาเพราะเด็กเหล่านี้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยเขามีไอเดียอะไรต่างๆมากมายเขาจะได้เสนอเพื่อไปเชื่อมต่อกับเขาเราเอารุ่นก่อนเนี่ยคนรุ่นก่อนมาเชื่อมกับคนรุ่นเขา
อืม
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 มันจะได้เกิดการพัฒนาเกิดความเข้าใจแล้วก็ทำให้ได้ผลผลิตในการบริหารจัดการในการเรียนการสอนดีขึ้นรวมทั้งนักศึกษาในมหาวิทยาลัยด้วยนะครับผู้ว่าเนี่ยจะจัดเลยให้ส่งตัวแทนเข้ามาแล้วก็มาประชุมกับผู้ว่าทุกเดือนครับนี่คือระบบที่เราทำ bottom up ในการบริหาร
ครับ
รวมทั้งการบริหารเนี่ยครับรวมทั้งกลุ่ม ตัวแทนของชุมชนทั้ง 2,000 กว่าแห่งเนี่ยครับให้มาเป็นตัวแทนประชุมกันเดือนละครั้งเพราะฉะนั้นปัญหาในชุมชนเนี่ยซึ่งเขามีปัญหาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาจะได้มาเสนอปัญหาเสนอแนะบางคนเขาไม่ใช่เสนอแต่ปัญหานะเขาเสนอแนะในสิ่งที่วิธีการที่จะแก้ปัญหาได้ผู้ว่าก็จะได้รับแล้วมาแก้ไขครับ
อืม ครับ ขออนุญาตเสริมตรงนี้นะฮะท่าน
ครับผม
ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่ท่านพูดมาจริงๆเราว่างเอากทมมี50เขต
ครับผม
ในแต่ละเขตจริงๆแล้วในแต่ประจำเดือนก็จะมีการประชุมนะครับในเรื่องของผู้นำชุมชน
ใช่ ใช่ครับ
เมื่อก่อนยังมีทั้งสกสขถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็จะมีการประชุมทุกๆเดือนอยู่แล้วก็มีการมอบเรื่องของกิจกรรมนโยบายเราจะมีลานกีฬาคนเมือง
เอ๊ะเอ๊ะพี่ตาโรจน์
ถูกไหมมีลานกีฬาต่างๆไม่ฮะก็พูดถึงปัจจุบันยังมีอยู่ฮะยังมีอยู่ในคือเขตยังมีการประชุมกับผู้นำชุมชนอยู่แล้วถูกไหมฮะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีการประชุมแล้วไม่มีสกสข อ๋อ อ๋อครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นการถ่ายทอดแต่ว่าในกรณีที่ท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีเนี่ยท่านเสริมตรงนี้ขึ้นมาผมก็เห็นด้วยว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ถูกไหมเพื่อจะได้รับทราบในเรื่องของนโยบายต่างๆที่ท่านต้องการถ่ายลงไปให้กับผู้ปฏิบัติก็คือผู้อำนวยการเขต
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ครับใช่
ถูกไหมเป็นผู้ประสานนโยบายอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะตรงนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะนอกจากนี้ทั้งหมดเนี่ยจากที่ฟังมาเนี่ยท่านยังมีนโยบายที่เด็ดที่สุดของท่านเองเนี่ยที่จะนำเสนอท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีไหมฮะ
ครับ มีสิ่งที่สำคัญที่ประชาชนต้องการณขณะนี้คือระบบเศรษฐกิจที่มันแย่เนื่องจากโควิด
ครับ
เนี่ยแล้วก็เนื่องจากระบบเศรษฐกิจของโลกส่วนหนึ่งเนี่ยตรงนี้เราต้องทำครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อถ้านโยบายใหญ่ของผมเนี่ยนโยบายเมกะโปรเจกต์ในการสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมก็ดีหรือทำคลองต่างๆน้ำใสก็ดีอันนั้นอ่ะมันจะเกิดเฟืองเศรษฐกิจหมุนส่วนหนึ่งแล้วครับ
อืมครับ
มันจะเกิดการจ้างงานเกิดการ
สร้างรายได้
มีสร้างรายได้ได้เงินมาผันแปรเนี่ยมันจะเกิดเฟืองเศรษฐกิจหมุนอันนั้นส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่กทมทำก็คือในพื้นที่ของกทมไม่ว่าจะโรงเรียนของกทมก็ตามในสำนักงานเขตก็ตามเนี่ยเราจะจัดพื้นที่ไว้ให้ประชาชนนะครับในบริเวณเขตนั้นๆเป็นพื้นที่ได้มาจัดการแลกเปลี่ยนสินค้ากันซื้อขายสินค้ากันเนี่ยครับที่จะทำไม่ว่าสินค้าที่ผลิตขึ้นหรือแม้แต่ใครไม่มีสินค้าเนี่ยครับสามารถนำสิ่งที่ไม่ใช้แล้วที่บ้านมาแปลผันเป็นเงินหรือมาแลกกับร้านรวงข้างๆเนี่ยครับทำได้มันจะเกิดการเฟืองเศรษฐกิจที่หมุนตลาดชุมชนเหล่านี้นะครับตลาดเล็กๆเหล่านี้นะครับในการวิจัยที่เกิดขึ้นที่ตลาดแหล่งรวมทั้งด้านเกษตรและสินค้าต่างๆที่จังหวัดนครราชสีมาไม่ใช่ครับฉะเชิงเทราเนี่ยครับ
ครับ
ผลการสำรวจแล้วครับปีหนึ่งเนี่ยครับมีเงินหมุนเวียน50ล้านบาทต่อปีเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมา
ครับ
จริงๆแล้วมันมีอีกโมเดลหนึ่งซึ่งสามารถทำได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ขยันขันแข็งไม่ต้องกลัวเลยครับหรือว่าเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวสามารถเคลียร์ปัญหาเหล่านี้ได้หมดมันมีโมเดลที่เกิดขึ้นแล้วครับแต่ไม่ได้ที่กรุงเทพมันอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมีโบสถ์ของคริสต์เล็กๆเนี่ยครับเขามีสร้างบ้านพักให้15หลังแล้วคนที่มาอยู่นะครับมาแต่ตัวกันเลยครับหัวหน้าโบสถ์เนี่ยครับก็จะจัดรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆซื้อมาแล้วก็ทำรถพ่วงให้แล้วก็สอนทำขนมเครปญี่ปุ่นขนมโตเกียวเนี่ยปรากฏว่าก็พาคนเหล่านี้ไปหาจุดขายให้ด้วยนะครับ
ครับ
แต่ละเดือนเนี่ยเขามีรายได้ 2-3 หมื่น
ครับ
นี่เฉพาะคนเดียวนะครับถ้า2คนเป็นครอบครัว2คนเขาก็ได้ถึง 40,000 ถึง 60,000 ต่อครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปดูที่โบสถ์จะเห็นเลยรถปิกอัพป้ายแดงจอดกันเป็นแถวเลย
ครับ ครับ
15 คันเนี่ยเพราะทุกหลังทุกครอบครัวเนี่ยมีหมดเลยครับ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยด้วยเครดิตของเขาที่เขามีเนี่ยด้วยรายได้ที่เขามีแบงก์เห็นเนี่ยแบงก์ปล่อยให้กู้ไปสร้างบ้าน
อืม
อืม
นี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกทมเนี่ยมีพื้นที่ที่สามารถสร้างรายได้เนี่ยได้นี่เป็นโมเดลหนึ่งนะที่บทอีกโมเดลหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยแม่ชม้อยมีคนหนึ่งเนี่ยที่ไปลงทุนกับสมัยแม่ชม้อยครับขาดทุนไป2
นี่
ล้านบาทตอนที่ยกเลิกปรากฏว่าเขาก็ได้มาเปิดร้านขายน้ำที่โรงเรียนนะครับ
อืม
ขายน้ำอัดลมน้ำเขียวน้ำแดง
ครับ
แล้วก็ขายน้ำเปล่าเนี่ยครับถุงละบาทปรากฏว่า2 ปีครับที่เขาขายน้ำอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยปลดหนี้ได้ เพราะ ตรงโรงเรียนเนี่ยคือแหล่ง ผู้บริโภคส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยกทมในเมื่อเป็นพื้นที่ของกทมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกทมโรงพยาบาลกทมกทมจะจัดให้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกหาบเร่แผงลอยต่างๆเนี่ยมาเข้า
พูดง่ายๆว่าท่านจะจัดโซนให้กับพวกพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะฮะโอเค
ชื่อ ถูกครับ ถูกครับและตรงนี้แหละครับแล้วหาบเร่แผงลอยต่างๆนี่ต้องสวยสดงดงาม
ครับ
นึกออกไหมรถเข็นเนี่ยจะไม่มีมอมแมมแล้วกทมเป็นหน้าที่ของกทม
พูดง่ายๆว่า
ทำรถให้สวย
ทำแล้วสามารถเดินฟุตบาทได้ประชาชนสามารถใช้บริการได้รถไปมาไม่มีการรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ติด
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะโอเคครับ
จะทำให้เรียบร้อยตรงนี้ครับแล้วสวยงาม
ครับ อ่ะ ครับช่วงสุดท้ายครับท่านมีอะไรที่จะบอกประชาชนว่า
นะ เหลืออีก2 นาทีนะครับ
ให้โอกาสผมรับใช้คนกทม
อืม
เชิญครับท่าน
ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในคนของกทมเนี่ยผมจะมีนโยบายอีกอันหนึ่งซึ่งมันจะแก้ปัญหาหลายๆอย่างก็คือส่วนหนึ่งของคนกทมเป็นคนกทมที่มีสำมโนครัวอยู่ที่กทมอยู่แล้วแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากต่างจังหวัดซึ่งมาหารายได้เนี่ยกทมจะจัดอย่างนี้เลยครับโครงการเนี่ยกลับไปรวยบ้านเกิดกลับไปรวยบ้านเกิดนะครับเราก็จะสำรวจดูว่าใครส่วนใหญ่นะจะอยากกลับบ้านอยู่แล้วเพราะหลายคนมาอยู่กทมเป็น10 ปีนะครับ
ครับ
แต่ไม่มีเงินเหลือเก็บเลยทำไปใช้ไปเพราะค่าใช้จ่ายมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งเนี่ยครับท่านแนะนำเลยครับแนะนำกลับไปบ้านเนี่ย2 ครอบครัวนั่นคือโมเดลนะครับบอกว่ากลับไปแต่อย่าไปปลูกข้าวนะไปปลูกมะลิกับดอกดาวเรือง
ครับ
เขามีประมาณอยู่ที่10 ไร่15 ไร่เนี่ยกลับไปเนี่ย5
อืม
ปีเนี่ยเขาลืมตาอ้าปากแล้ว
ครับ
สบายแล้วพอถึง10 ปีเนี่ยเขารวยแล้ว
โอเค
นี่ครับนี่คือเรียกว่าโครงการกลับไปรวยบ้านเกิดเพราะฉะนั้นเราจะจัดอบรมให้เราจะจัดโมเดลให้
ครับ
ก็จะผ่องถ่ายคนในกทมที่มาแออัดกันอยู่ในมอกลับบ้านเกิด
ครับ
กลับไปรวยบ้านเกิด
โอ้
เป็นอย่างนั้นครับผม
สรุปแล้วก็คือตามที่ท่านพูดมาเนี่ยเมื่อถ้าท่านได้มีโอกาสเข้าไปเป็นผู้ว่าท่านก็จะทำตาม
ครับ
ถูกครับ
ที่พูดแล้วผมก็จะไปติดตามดูว่าท่านจะทำไหม
ดีครับดีครับดีครับ
ครับ
ครับเวลาจะหมดแล้วอาจารย์โรจน์ช่วงนี้
ดีครับ ได้ครับ
ครับผมก็จากการที่ได้ฟังวิสัยทัศน์ของท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีว่าที่ผู้สมัครกทมนะครับนโยบายของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรเนี่ยตั้งแต่เรื่องของการวนลูปเลยรถไฟฟ้าใต้ดินบนดินทั้งระบบขสมกขนส่งมวลชนถูกไหมยังมีพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วต้องทำไงต้องมีการสร้างเขื่อนนะครับมีการลอกคลองถูกไหมเรื่องท่อระบายน้ำนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวทำน้ำให้สะอาดใสนะครับพูดง่ายๆว่าพยายามที่มี
ได้ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
เรือกอและด้วยนะที่ท่านบอกเนี่ยนะครับไปคิดดูแล้วก็สวยขนาดไหน
ใช่ครับใช่ครับ
จะมีคนมาเที่ยวคลองนะไม่ใช่ไปเห็นคลองแล้วยี่
นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังพูดถึงเรื่องของขยะกทมด้วยนะว่าทำอย่างไรนะ
ฮะ
ครับผม
ฮะขยะกทมเนี่ยไม่ใช่ทิ้งเรี่ยราดใช่ไหมทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเงินเป็นทองถูกไหมท่านก็บริหารการจัดการนะฮะนอกจากนี้ก็ยังบอกเลยลดในเรื่องของสายไฟก็พยายามลงดินก็อย่างที่บอกว่าดาราฮอลลีวูดท่านหนึ่งที่มาเที่ยวก็บอกโอ้ว่าให้มันเกิดอะไรขึ้นประเทศไทย
ครับผม ถูกครับถูกครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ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 
เขาดูว่าสายอะไรสายไหม
กรุงเทพมหานคร เต็มไปด้วยสายไฟ
ครับ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะดำเนินการจัดการให้หมดนะฮะนอกจากนี้เรื่อง
ครับผมครับ
ครับ
การศึกษาก็บอกเรียนกันภาษาอังกฤษทั้ง ENG นะฮะภาษาเกาหลีญี่ปุ่นอังกฤษ
เออ
ครับผม
หลับอะไรรวมทั้งเรื่องของการใช้เรื่องของ AI ซึ่งกำลังทันสมัยกับบล็อกเชนเข้ามาใช้เนี่ยผมคิดว่าผมก็เห็นด้วยนะครับ
ครับผม
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับท่านผู้ชมทางบ้านครับลองให้โอกาสท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีเนี่ยเข้ามา
อืมมาเป็น
นะฮะลองดูว่านโยบายของท่านเนี่ยบางเรื่องเนี่ยทำได้
ครับผม
แต่ถ้าทุกคนเปิดโอกาสให้ท่านลองเข้ามาทำงาน
ครับผมครับ
ครับ
นะครับวันนี้นะครับรายการบอกเล่า 90 จากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับก็คงต้องลาไปท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังของเราได้นะครับทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย เว็บไซต์นะครับ www.jmsat2019 ติดตามได้ที่ THAI SPS NEWS นะครับดูสบายมีสาระสไตล์อาจารย์โรจน์ จากวันนี้ประเทศไทยใน YouTube แล้วก็ Thailand Today HTP Thailand Today 2020 blogspot.com ในเว็บไซต์นะครับวันนี้ผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิวิไลนะครับท่านดร.ชยันติพิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมและท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีว่าที่ผู้สมัครกทมเราทั้ง3ลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ